รั่ว
โยสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกมเอ่อเวสติ๊กแดนนะครับผมแล้ววันนี้เรามาอยู่กันในช่องโอคุงนะ แล้วเราไม่ได้มาเล่นคนเดียวเรามาเล่นกับเพื่อนๆสามหน่อเอ้ยสองหน่อ เอออีกหน่อหนึ่งไปไหนไม่รู้อีกหน่อหนึ่งโดนกินไปแล้ว เออ มานี่
สวัสดีครับ
คนนี้เลยคนนี้เลยเวโนเซนขี้ไก่ เขามาพร้อมกับเสียงอันเล่นเลย
เอ้ยทำไมคุณพูดอย่างเงี้ย
ใช่ อู
ก็แน่นอน้ครับ
อืม
ก็
ครับโปรโมทโปรโมทไทย
ก็ใช่ครับผมวิลเซนนะครับ
โอ้ชอบ
อ่ะ
ซีเฮด
โอ้ชอบโอ้ชอบ
ผู้ติดตามก็ อยู่ที่ยี่สิบล้านเลย ทำไมขอบคุณ
โอ้ชอบ
เอาโปรโมทดิ
โอ้เลย
เอ้ยคือวิลเซนซีนะครับปัจจุบันมีผู้ติดตามยี่สิบล้าน
เออไม่ต้องโอเคไปเ
เอา
ใช่ครับผมยี่สิบล้าน
ข้าเกมกันเลยดีกว่า
ตอนมึงบอกใช่ไหมมันขึ้นแค่หนึ่งคนคือกูคนเดียวอ่ะไอ้เลขอ่ะ
มามามาเอ้ยเขาพาเราขับเข้ามาในบ้าน โอ้เสียงเอฟเฟกต์ ให้กูลงวันนี้เลยเหรอ กด F เปิดไฟฉาย
ก็นะครับ แมปดูกึ่มกังกระมังดูครบมากนะ
เออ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 ทำทำไมทำไม
พ่อพ่อทำไมเนี่ยมือใครอ่ะ
อ๋อ
ที่นี่คือพ่อกูเนี่ยทำไมพ่อกูขาจุ่ม
เฮ้ยทำไมทำไมทำไมตัวเราทำทำไมตัวเรากล้องมันโยกไปมาวะ
เออเวียนหัววะ
ทำความสะอาดขยะ ใน
ไอ้เหี้ย
ในในห้องเหรอ
มีไอ้ไอ้กุ้งเต็มไปหมดเลยอ่ะ
ได้นะเสือเนี่ยช่องเวโนเซนเต็มเลยเนี่ย
ไอ้สัส
เออ report report แม่งเลย
อ๋อหายแล้วหายแล้วมันมันเป็นชาร์จ
โอ้ย
stamina
อือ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 
หรือเปล่าวะ
เฮ้ยหยุดดิไอ้โลน
มึงก็ร้อน
มันก็โลน
อุ้ย
<laughs> ไปอะไรอะ
เอ้ยเติมนี้เติมนี้
ทำ noodle ให้คนในครอบครัวให้พ่อให้ตนเอง
อะไรวะนะ
ไอ้เหี้ยนูโด
นูโด
มาเป็นเส้นเลยอ่ะ
เส้นเหรอ
Tonight the music sings so loud
ไปทำให้ตนเองเลยมาเรามากินเอ้ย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 
เอ้ย มึงหยุดได้ไหมไอ้โลนไม่ไหวอ่ะ
เฮ้ย ไม่โอน
เอ้ยเดี๋ยวนี้มันมึงนี่หว่าไอ้โง่นั่นอยู่ไหน ใครมันปิดไฟยังวะกูจับเอาตูดแม่งเลย
ไอโอ๊กไอโอ๊กผิดไอโอ๊กผิด ไม่รู้เรื่องเลยนะ โอ เค
Tonight the music sings so loud.
วางไว้บนโต๊ะ เอ้ยใครใครหิวรีบกินเลยนะเว้ย
You need raw noodle noodle หายไหม
นูโดอยู่ไหนวะ
อ๋อ
เอาไป
เนี่ยนูโด
ทำไว้ยัง
มัน
เอาไอ้เพื่อนไอ้เพื่อนตัดกำลังเอ้ย
เดี๋ยวมันมันก็คือราดหน้าราดหน้าบ้านเราไม่ใช่เหรอ
<laughs> ไม่เว้ยมันคือเส้นลาดหน้าเว้ยเส้นหมี่กรอบ เออไปนั่งกินดินเนอร์กับคุณพ่อ
ไฟมันไอ้นี่จังเลยวะ
เอ้ยอะไรกล้องกูหมุนวะ ต่อให้โลกจะหมุน
เฮ้ยมึงเลิกปิดไฟดิอ่ะไอ้เหี้ย มึงสนุกไหมไอ้เชี่ยเป็นเชี่ยอะไรไม่รู้เปิดไฟก็เลยสัตว์
ไฟตกไงไฟตก
อืมเหี้ย เออมึงปิดหมดบ้านเลยเออไอ้เหี้ยผีหลอกแน่มึงโดนเอาตูดแน่
ไอ้แค่ไฟดับได้ไงมึงไปซ่อมไฟดิ
Refill refill generator
ระวังเสียใจในวันที่ผมเอาตูด
refill generator โอ้ย
อืมเอาพวกมึงหายไปไหนหมดมึงเดี๋ยวไปกันดิ
ฟังฟังที่พ่อพูด ฉันได้ยินเสียงใครเคาะประตูจากด้านนอกอะ
เออไปดูอะ
ว้าวใครเนาะอาจจะเป็นแมวก็ได้
อะไรวะ
เอ่อคุณพ่อจะไปคุณพ่อจะออกไปเช็คนะ
อุ้ย
และพวกพวกเอ่อลูกๆสามารถดูทีวีได้ตอนที่พ่ออยู่ข้างนอกนะ
ไอ้มึงเลิกมึงเลิกปิดไฟดิเดี๋ยวกูตบหน้าเลย
แต่ว่าจำไว้ให้ดี ติเอ่อแต่ว่าจำไว้ให้ดีให้นอนก่อน สิบ พี เอ็ม ตอนนี้ เก้า พี เอ็ม กูไปนอนแล้ว
ไปไปปิดไฟนอนไว้
หรือว่า
หรือพ่อจะโมโหโอ้
โมโห
กูกลัวกูกลัวกูอยากตาย
โอ้ เอาไป
ไปเร็วไปเร็ว
เอาไป
ไปขึ้นมาไหนดิกู
turn turn on the air เปิดแอร์เหรอ นี่ไง
เปิดแอร์
เออเปิดแอร์ไง
เออเปิดเปิด
ปิดประตูเปิดแอร์ถึง
ไอ้เหี้ย โคตรสมจริงกูนอนแล้วไอ้พวกเชี่ย
นอนด้วยนอนด้วย
อ่ะเอ้า
เฮ้ยคนเหี้ยอะไรมึงเอามากินตอนนี้เนี่ย
เออ
<laughs>
ไปหลับไปนอน
อะไรวะ
ไม่คือมันมันคือแบบมึงเห็นแอร์ไหมอาหารมันร้อนเนี่ยเออทำไง
ไอ้เหี้ยมาเหยียบมันกูอีกไอ้เวร
<laughs>
ไอ้เด็กเหี้ย
อะไรยายอะกูเปิดไฟนอนกูเปิดไฟนอนกลัวผี
เรื่องที่เราล็อกประตูเลยนะจ้าเดี๋ยวเรากูนอนแล้ว
โอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวไฟดับเดี๋ยวไฟดับ
เอ้ยไม่ไม่นอนยังไงวะไอ้พวกเชี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยว generator พัง มึงฟังที่ไหนอะ
ล็อกประตูแม่งเลยมึงไม่ต้องเข้า
เปิดแอร์
ล็อกเว้ยล็อกล็อก
กูไล่มึงออก เออหลับได้แล้วไอ้ดอก
เฮ้ย
สี่ พี เอ็ม ยังวะ
กูจะล่วงกับเพื่อนกูไอ้สัส แม่งเปิดประตูเล่นแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยมาดูกล้องได้ดูกล้องได้
เฮ้ยมึงปิดไฟหาพ่อก่อนยิงแม่งเลยเหี้ย
เฮ้ยมาดูกล้องได้ เฮ้ยกูเห็นกล้องพ่อกูฮะพ่อพ่อ
มัน
ไปดิ
พ่อยืน
คืออะไรวะ
ดูกล้องดิดูกล้องดิดูดูกล้องดิ
เออ ไปเอ้าแล้วไอ้ไอ้หน้าหม้อไม่ไหนแล้ววะ
เอ่อเปิดทีวีใต้ล่างและใช้รีโมทเพื่อดู
อุ้ย
There's another side that you
อ่ะ ไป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  ไปดูทีวีดูทีวี ฟังข่าวฟังข่าวอ่ะอ่ะอ่ะ
I
แบทแม
นี่นี่คือข้อความจาก
น อุ้ยพ่อเราคุยกับใครไว้เนอะ
นี่คือข้อความจาก เอฟ บี ไอ ระวังให้ดีมีผู้ชายคนหนึ่งที่หน้าเอ่อแปลกปลอมเข้ามาและตามล่าคนอื่นตามหน้าประตู
เฮ้ยเฮ้ยช่วยกูเปิดไฟหน่อยกูมองไม่เห็น
แล้วสามเขา เขาสามารถเข้าบังคับร่างของคนนั้นได้
อืม
ฉันไม่สามารถอธิบายได้ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง คุณพยายามระวังไอ้ผู้ชายจากหน้าประตู เอ่อ ปิดประตูแล้วก็ call law enforcer อ่า immediate เออช่างแม่งโอเค ไป ไปนอนเถอะ เสือ ถังมีแค่สามอันนั่นอะเปิดประตู
ก็มันจะหมดแล้วกูเลยมาเติมไงไม่งั้นกูคงไม่เติมยาดูยาดูโจ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันมันบอกว่าเปิดประตูเพื่อให้ไปหาพ่อ แต่พ่อบอกว่าต้องนอนก่อนสิบโมงไม่งั้นจะโกรธเอาไงดีวะ
มึงนอนกันได้แล้วไอ้พวกเชี่ยไอ้พวกเด็กไม่รักดี
เออ
Go to upstairs อ๋อ เปิดคอมพิวเตอร์ดูพ่อ อ่ะ อุ้ย
พ่อเป็นไง
อ่ะพ่อกูตายยังไอ้เหี้ย
อ้าวเรียบร้อย
อุ้ย
โดนเข้าล่าง พ่อพ่อโดนเข้าล่าง
เอ้า
นอนนอน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นอน ไอ้โฟเข้าเตียงเข้าเตียงดิเข้าเตียงไอ้โฟ
ไอ้เหี้ย ทำไมได้มันกู
ไปนอนที่เตียงโอ้ย
อะไร
เพื่อและ check your dad open the door and check your dad เอาไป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 ล็อกประตูล็อกประตูล็อก
ฮะ ไม่ใช่ว่าไอ้ฉางนั้น
งั้นให้ไปดูข้างบน
หัวแฟร์
ไปดูกล้องวงจร ไปดูกล้องวงจรที่คอมพิวเตอร์
เปิดเปิดเปิดไฟเปิดไฟ
โอ้กล้องจรปิด
ขอดูขอดูก่อน
แป๊บหนึ่งอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยรับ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 
ไอ้ต้องปิดไฟดิ
เช็ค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 ไม่มีไม่มีไม่มี ไปแล้วไปแล้วโอ
อุ้ยอุ้ย้
ย คุณถือจานด้วยอ่ะทำอะไรดี
ไว้ปิดไฟนอนต่อไป
ทำ ทำอะไรดีระหว่างนี้ tutorial
อุ้ย
ใช้ ซี ซี ที วี เพื่อดูความปลอดภัยให้นอนตอนที่พ่อมา มันจะมีถังแก๊สเหลือแค่สี่อันโปรดใช้อย่างระมัดระวัง
ทำไมพ่อมึง
ให้ย่องให้ให้ย่องดีกว่าเดิน
อันนี้คืออะไร
อ่าหลับเพื่อเพิ่ม energy กินเพื่อเพิ่มความหิว
เออนี่แหละถึงแม่ทำของดองไว้
นั่นไงไอ้เหี้ยไอ้โอ๊ต
เฮ้ยเฮ้ย
พ่อหลับอยู่พ่อหลับอยู่พ่อหลับอยู่
อุ้ยอุ้ย cooldown สองวิมีคูล
อะไรวะครูดาวอะไรวะ
cooldown อ่ะสองวิอ่ะเวลานอนอ่ะ
พ่อเฮ้ยพ่อนอนอยู่พ่อนอนอยู่พ่อนอนอยู่
ของจริง
เฮ้ยพวกพวกเองมีถาดมาม่าพวกพวกเองมีถาดมาม่าคนละถ้วยแล้วเนี่ย
เฮ้ยพวกนอนเบา
ไม่มีไม่มีกูไม่มีกูไม่มี
ๆนี่มี มี เสือน้อยกูขอโทษตอนมึงทอด
เฮ้ยพ่อตื่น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 เสือเสือ
ตอน
มาแล้ว มายังวะ ยังไม่มาเนาะ
ไอ้เหี้ยน่ากลัว
อาจ <laughs> เอ้ย
ทำไมมันน่ากลัวกว่าผีเหี้ยอีกวะ
ไปดูกล้องวงจรได้ปะ อ๋อพ่อนอนอยู่พ่อนอนอยู่พ่อนอนอยู่ พวกเองหิวกันยังเนี่ย
หิว เกือบครึ่งหนึ่งแล้วเนี่ย
เออเออเอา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 ให้เลยครึ่งนึงไปก่อน
ของกูก็เกือบอะ
ค่อยว่ากันทีหลัง
หนึ่งส่วนสามอ่ะ
พ่อมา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 
อุ้ย เอาอ๋อมันไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้นห้องข้างๆอ่ะได้ยินเสียง
อ๋อห้องน้ำห้องน้ำ refill generator
เฮ้ยออกซิเจน
ชิบหายแล้ว
รีฟิว เฮีย อุ้ย
โอเคพ่อนอนอยู่พ่อนอนอยู่ไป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 ย่องย่องย่อง
ไอ้ยย่องย่อง
ย่อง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 ไอ้เหี้ยย่อง โอ้ยออกซิเจนออกซิเจนออกซิเจน
อุ้ย เฮ้ยอ๋อโอทูโอทูโอทู
เพิ่มอยู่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  เพิ่มแล้วเพิ่มแล้ว
นะ ไอโยเขียวคนเดียว
ไอ้เหี้ยมึงมันคนละสปีชีส์นี่ว่ะ
เอ้ยแล้วก็สีฟ้าหมดเลย
ไม่ได้ใครค่ะ
จังวะ
มีใครเติม generator ยัง
เออไปเติม generator ปิดปิดไฟทุกดวงปิดไฟทุกดวง
เรียบร้อย
ฟังที่พ่อพูด
โอ้ติดติดติด อุ้ยเงียบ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 
เงียบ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 
เดี๋ยวแล้วมันก็จะว่า
ไปแล้ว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 
ไอ้เราเราแล้ว เออ โอ้ย
เออเหยียบไฟตัดมึงไปเติมออกซิเจนกันเองกูไม่ไปเติมจบไอ้
อุ้ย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 เตียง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  อุ้ยอุ้ย เอา
ไปยังอะ
ครับ
ไปแล้วแหละไปแล้วแหละ เปิดใครก็ได้ลองไปเดินดิ ไอ้ไอ้เออไอ้เปิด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 ประตู
ไอ้ไอ้มึงดูได้ก็เปิดไฟ
ปิดประตู <laughs> ปิดประตูก่อน
รักไอ้เด็กเหี้ย อีกสิบนาทีครับ
คุณกด ที่แล้ว
ไอ้ขอเตียงนี้ดิ
เดี๋ยวนะ ไอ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 แทงมันจะหมดหรือเปล่า
กูก็ว่างั้นอ่ะ ดูดิดูดิ
เอ้ยมึงอย่าเปิดปิดไฟเล่นมันไม่ดีเดี๋ยวแทงมันหมดเร็ว
ไม่เห็นไรโชว์มันไม่มี
เหมือนพ่อมันจะได้ยินเสียงประตูเปิดด้วยมั้งนะมันเลยลุกมาแต่ว่ามัน
อุ้ย
พ่อมาพ่อมา
อุ้ย
มาเข้าห้องน้ำเปล่าวะ
กูไม่รู้กูกูไม่เคยเล่นไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูเลยบอกให้มึงปิดประตูไงนะมันตื่นเลยนะ
ไอ้เหี้ยใครมาเปิดประตูเลยวะ
ผีไม่กลัวกลัวพ่อ
เร็ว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 
เฮ้ยเหี้ย
เอ๊ะ
กูไปนะ
อุ้ย
อ
ไอ้
อุ้ย
ืม
generator อีกแล้ว
generator ไปเร็ว generator
ไปเลยไปเลย ไปเลยไปไป
เฮ้ยอย่า
ไปเลย
ไอ้ห้องจะเปิดประตูเหรอ
กูไปเติมเจนอยู่ ไอ้ควายเอ้ย
จริงเหรอ
งับ
ไอ้ก็
ไปแล้วไป
คนดูตีพ่อตื่นมา
ช่วยกูช่วยกูช่วยกู
กูหายค่ะ
ไอ้
ไอ้ยี่กูลงไปเติม generator ไม่มีใครไปเลยไอ้พวกเล่นไฟเดี๋ยวพี่หลังกูจะให้มึงปล่อยตายตายไปกับออกซิเจน
ไอ้เหี้ยกูไม่ได้เล่นไฟไอ้สัตว์กูกำลังดูมนุษย์พ่ออยู่
เดี๋ยวกูดูว่า ลุกแล้วลุกแล้วลุกแล้ว
มันเสียงมันใกล้จังวะ
ลุกแล้ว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 
โอ้หลอดว่ากันหมดแล้ว
จะเปิดไฟกันทำไมวะไอ้พิวกรูตูดหรือกูจับ
เฮ้ยป ด เร็วๆไม่ไม่เครียดไปเติม
ตูดแรงโตเลยนะครับ
อุ้ย
แล้วเปิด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 
เฮ้ยหลอดฮังกี้กูมันมันมันเหลือน้อยแล้วอะ
ไปปะล่ะ
อุ้ย กินกินดิ กดอะไรกินวะ
กินไม่ได้มันต้องเอาไปวางไว้บนโต๊ะข้างล่างเลยอะ
โอ้โห
เอ้ยโฟกัส
เรียบร้อยมันแดกไม่ได้มันต้องไปแดกด้านล่าง
เออ
เอ้ย เอาไงดีวะ จะลงเลยไหม
เอา
โอ้
ไป
เดี๋ยวตก
ไอ้เหี้ย
ลง
ไอ้เหี้ยไอ้มันทำอะไรกับตัวเองวะ
จะลงไหมจะลงไหม ลงไหมลงแล้ว
ลง กินบน เดี๋ยวกินบนเตียงไม่ได้มดมันขึ้น
เราต้องลงเราต้องลงเราต้องลง
<laughs> เฮ้ยหลอดเหลือน้อยแล้วอะเอาไงดีวะ
เอ้ย
เร็วเร็ว
ไอ้เด็กขี้มันทำอะไรกูอะ เอาอมคนกูเอาเอา
ความหิว เฮ้ยเฮ้ยย่อย่อใส่ย่อ
ลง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  ลงลง
โอ้งามเลยเจ้าของช่องอ่ะเวลาอุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย checking
ฮันแน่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 เปิดไฟเลย
ไอ้เหี้ยเร็วเร็วเร็วกูหิวแล้วกูหิวแล้ว
กูดูถูกผีไง
เร็วเร็ว
ไปเลยไปเลย
พึ่งอ๋อ
ไปเลยได้ปะ
มันที่เกิดออบเจกต์อยู่เลย
โอ้ยใครเปิดไฟไว้
มาดิพ่อมาดิไปไปไปกูเปิดไฟแล้วแล้ว
หลอนหิวกูจะหมดหลอนหิวกูจะหมด ออกซิเจนหมดอีกไอ้
เรียบร้อยกูจะตายกูตายแล้วกูตายแล้วกูตายแล้ว โอ้ตายแล้วอ่ะ
อีจะต่อยกับกู
ไอ้กูไอ้เหี้ย แต่กูทำเองพวกนั่งตีนะมึงทำคุยอะไรกันบ้างกันเนี่ย
เรียบร้อยกูตายแล้ว
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
วิ่งแล้ว
มาแล้ว
ไอ้เหี้ยไปหน่อยผมจะนอนไม่หลับ
ปิดไฟไหมปิดไฟไหม
เชื่อพ่อมาพ่อมาพ่อ
อ๋อคือถ้าเราลุกก่อนที่ objective มันจะขึ้นว่า go to sleep ยังไม่หายอ่ะแล้วถ้าเราลุกออกอ่ะมันก็จะวิ่งมาอยู่ดีเว้ย ไอ้โฟ โอ้
เสียวเสียว
ปัญญาอ่อน
ไอ้โฟออฟเจยังไม่หายเลย
นะ
ไอ้โฟงใจ อย่าโดดดิไอ้
มึง มึงอย่าลอง เก็บกูออฟเจยังไม่หายเลย
adjective เอ็มใช่ objective
โอเค
สบายสบายอย่างไหนเอาสบายแล้วสบายแล้วลุกลุกลุก
ไป
น้ำมันจะเหลือสี่ถังใช้อย่างประหยัดใช้กล้องเพื่อทำให้สามารถรู้ได้ว่าใครกำลังมา ให้นอนก่อนที่พ่อจะมาให้ย่องดีกว่าเดิน เอ่อ นอนเพื่อเพิ่ม energy แล้วก็
Sleep to energy is
eat เพื่อเพิ่มความอิ่ม
ไปไปไปค่อยๆค่อยๆไอ้เหี้ยแต่พ่อรู้
เอ้ยกูดูกล้องวงจรอยู่กูดูกล้องวงจรอยู่ เฮ้ยลงลงลงไปปิดไฟชั้นล่างคนหนึ่งดิมันเปิดไว้อะเดี๋ยวมันเปลืองน้ำมัน
ไอ้เชี่ยไอ้ไอ้ไปตามเลย
ตรงตรงลงคือ
พี่คนพี่คนโต
คือลงบันไดไปเดี๋ยวมันก็เจอแล้ว
ไปไหนไปอยู่อ่ะ ไอ้ไปไอ้ไป
เออไปไปตรวจดูน้ำมันให้ด้วยว่าเท่าไหร่ละ
เฮ้ยใครปิดประตูมึงกูด่าพ่อ
พ่อมาพ่อมาพ่อมา
พ่อมา
คุณคุณ ไอ้โฟไอ้โฟนอน
อุ้ย อุ้ยมันมี delay มันมี delay สองวิ
ยังไม่ดีเลยสัตว์ปีสัตว์กูอะ
ไอ้โฟ ใครใครเปิดไฟด้านนอกอ่ะใครเปิดไฟด้านนอกเมื่อกี้อะ
อย่าลุกอย่าลุก อย่าลุกอย่าลุกอย่าลุก
เอามาพ่อ
อย่าลุกอย่าลุก
เฮ้ยกูหิวข้าวใครก็ได้พากูไปกินข้าวนี้
เอามึงยังไม่ได้มึงยังไม่ได้กินเหลือเหลือเท่าไหร่
ไป
เหลือติดเดียวอะไอ้เหี้ยข้าวฮังเกอร์กู
เอาแล้วมึงไม่ได้กินอ่ะ
ไม่กินกูแดกก็ได้
ลงลงลงไปลงไปบนโต๊ะกับข้าว
เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้ยังมันเป็นตัวอะไรใครแย่งกูแดกหมดเลยอะ
เออ
<laughs> ใครวะ
ไม่มีคนแย่งกูแดกหมดเลยอะ
ไปไอ้คุณรีบลงไปเลยมึงอะตรงโต๊ะอาหาร
โอ้ โอ้
เหี้ย
เฮ้ยน้ำน้ำมันเหลือสิบสี่น้ำมันเหลือสิบสี่
พ่อมาบอกเนี่ย เหี้ยตายได้ไอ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 ้เอากูตาย
เอ้า
ใครตายอ่ะ
ฮะ
กูตาย
ตายได้ไงมันมันไม่ได้กินใครมันแย่งกินวะ
ไปถามกูกูไม่รู้กูแดกไปแค่ชามเดียว
กินหมดเลยไอ้เหี้ย หันไป
โอ้ยเหี้ย
เนี่ย
แดก
ตัวหิวไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยหันไปกำลังจะแดกไอ้สัตว์หันไปกำลังจะแดกหันมาที่เอาไอ้เหี้ย
โอเค
ไอ้ไอ้อะ
โอ้ ไอ้
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
เอา
ตายได้ไงวะ
ตายแล้ว
ไอ้มันแปลงร่างเป็นวิญญาณได้ป่าวะ
ไม่ได้ไม่ ได้ไม่ได้ พ่ออยู่ชั้นล่างพ่ออยู่ชั้นล่างพ่ออยู่ชั้นล่าง
กูดูให้เอางี้เดี๋ยวพวกกูดูให้พ่ออยู่ชั้นล่าง
พ่ออยู่ชั้นล่างยืนยืนอยู่หน้าศพเราเลยอ่ะยืนอยู่หน้าศพเลยอ่ะตอนนี้เรากินไปแล้ว
กูเห็นอยู่ไอ้
หิว
เอาแล้ว
เอ้ยเอ็งเอ็งเติมน้ำมันแล้วปะ
เติมแล้วเราเติมแล้วเติมมาแล้วเราเติมมาแล้ว
เติมแล้ว
เอาเราเราเองเราเองตายได้ไงอะ
ดูค่านอนให้หน่อย
เก้าสิบเก้าสิบเก้าสิบกว่า
เจ๊งยังไม่หายรอแป๊บรอแป๊บ
เราเติมไปแล้วเพื่อน อย่าเพิ่งลงมากินข้าวนะเพิ่งลงมากินข้าวนะ
พ่อพ่อแม่งดักอยู่อะ พ่อ
บักปะเนี่ย
ผมอิ่มแล้วพ่อ
จริงอันนี้จริงจากหน้าศพเราเลย
บักปะเนี่ย
ไอ้ที่มันนานแปลกๆไม่มักเนี่ย
อืม
เฮ้ยเรื่อยแล้ว
โฟโฟโฟ
ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ระวังนะพ่อขึ้นแล้ว
อ่ะ
เอา <laughs>
มีคนเสียสละจุ๊บอ่ะ
ภารกิจอันทรงเกียรติไอ้ทุเรศ
ไอโอ๊คจุ๊บนะ
เฮ้ยดูศพกูดิ
ไอ้เหี้ย
กูกระดึบได้ โอ้โอ้โอ้ไปมา
จริงเหรอ
พ่อตามมาพ่อตามมาโอ้
เรียบร้อยลาก่อนโลกอันแสนสวยงาม โอเคก็โอ้ผมไม่ผ่านนะเออ ก็ขอกราบตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับกดไลค์กด subscribe ด้วยๆบ๊ายบายสวัสดีครับ